สวัสดีเจ้า เงื้องาเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้จะปาไปแอ่วน้ำตกคะแนงนะเจ้า ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านคะแนงแล้วเจ้า คะแนงนี่จะเป็นน้ำตกแห่งหนึ่งที่เปิ้นกำลังจะเปิดให้การท่องเที่ยวนะเจ้า แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดนะเจ้าเปิ้นยังบ่เปิดเตื้อแต่ว่าหมู่บ้านใกล้ๆกันนี่มาได้อยู่เจ้า ห่างจากบ้านเงื้อๆประมาณ 5 กิโลนะเจ้า เดี๋ยวเงื้อๆจะปาไปแอ่วพอเด้อต่อไปเลยนะเจ้า
ลองสูตรแบบ
เจ็บแล้วชายอาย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 
เอาไปหายนู่น
ยายยาย
FC ตัวจริงหัวใจได้เข้ากล้องเลย
ไม่มี เต้นระบำเลย
ตอนนี้ FC วันนี้ปา FC มาเที่ยวน้ำตกบ้านคะแนงตัวเจ้านี่ FC ตัวน้อยมีความสุขขนาดเลยเจ้าแต่ละคน เอาไหนก้านไหน
เต้นระบำ
ก้าน
มีนักร้อง cover ตัวน้อยมาตุย
ตอนนี้เรามาถึงน้ำตก แม่น้ำตกก็น้ำห้วย น้ำห้วยบ้านขะแนงแล้วนะเจ้า เจ้าตอนนี้มาถึงจะเดินทางมาถึงน้ำตกมาถึงจ้านที่ว่าจ้านที่สองเลยเจ้าก็นี่จะเป็น วงน้ำใสๆเจ้ากับน้ำเย็นขนาดเลยเจ้า น้ำเย็นงาม ถ้าเป็นหน้าฝนนี่น้ำน่าจะเยอะกว่านี้มากเลยนะเจ้า น้ำใสมากขนาดเลย โอ้ ทางเดิน ทางขึ้นลำบากขนาดเลยเจ้า จะต้องเดินระวังหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ มันเป๋นหน้าผา เป๋นก้อนหินใหญ่ๆ งามๆ เจ้า เวลาละอ่อนไปถึงปู้นแล้วเจ้า โอ้ มาถึงน้ำตกแล้ว ต๋อนนี้หน้าแล้งนะเจ้า น้ำมันเลยไหลน้อยนะเจ้า ถ้าเป๋นหน้าฝนนี่ ไหลแฮงขนาดเลยเจ้า หน้าฝนหรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวนะเจ้า โอ้โห น้ำใสไหลเย็น น้ำนี่เย็นขนาดเลยเจ้า
เห็นตัวปลา
ไหลเย็นแต๊ๆ เลย น้องแง่งเปิ้นหันป๋าแล้วอีกว่า ก้อนหินก็งามๆ มีหลากสี มีหลายสีเลยเนาะก้อนหินเนี่ย
อ๋อ มีป๋าด้วยนะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ ต้นยังบ่ปล่อยล่ะ โอ้โห อันนี้สงสัยจะเกิดปีวอก เฮ้ย อันนี้เกิดปีวอก
เจ้า สำหรับก๋านมาแอ่วน้ำตกคะแนงวันนี้นะเจ้า ก็น้ำเย็นเหมาะขนาดเลยเจ้า เขาบอกว่าน่ามาเที่ยวมากๆ นะเจ้า เดี๋ยวถ้าช่วงใดตี้เปิ้นเปิดหื้อแอ่ว เดี๋ยวเงื้อจะเอิ้นแหมกำนึ่งนะเจ้า จะบอกหื้อแหมกำนึ่งเนาะ ก็จะใดวันนี้เงื้อจะลาแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย